ยินดีต้อนรับทุกคนนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีนะจ๊ะ ไหนใครยังไม่หลับขอเสียงหน่อยครับ ใครยังไม่หลับขอเสียงหน่อยทุกคน ผู้ใดท่านได้หลับขอเสียงเนี่ยจ้า จ๊ะ ต้องปังอย่างเดียวเด้อวันนี้ ฟังเสียงหน่อยจ้า ใครเข้ามาดูครั้งแรกขอฟังเสียงหน่อยครับ คืนเปิดซองนะครับ รัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะจ๊ะ ใครมาทันก็ทันเด้อพี่น้องนะครับผม <coughs> พ่อแม่พี่น้องเขามักเลขยังครับ ขอฟังแน่ขอฟังแน่ ผู้ใดรับแล้วอย่าไปปลุกเพิ่นเด้อล่ะ เดี๋ยวผิดกัน <laughs> จะไม่ใช่ จะไม่ใช่แบบ จะไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้ายจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมนะ คนละหนึ่งแชร์นะครับอยู่บ่ได้ขายสบู่บ่ <laughs> อ่ะ นี่นะครับผมนะ เคล็ดลับหน้าใสนะทุกคน เนาะนะครับ อ่ะ สบู่นะครับ ใครสนใจสั่งสบู่ได้เด้อนะ ผู้ใดสนใจนะครับ สั่งสบู่ได้เด้อพี่น้องนะครับ สบู่นะ สบู่ล้างหน้าแล้วก็สบู่ ลงแน่นอนครับ ในกลุ่มลงแน่นอนนะครับ นะ ในกลุ่มลงแน่นอนนะครับบ่ต้องห่วงครับผมนะ คืนนี้ได้ก่อนแน่นอนสำหรับเลขสายด่วนนะครับ เลขสายด่วนได้ก่อนแน่นอนสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับ นะบ่ให้พ่อแม่พี่น้องต้องอันนี้นะครับบ่ให้พ่อแม่พี่น้องต้องแบบ อ่าต้องน้อยนะครับผมนะ รับรองลงให้แน่นอนใครอยู่ในกลุ่มเตรียมรับเลยคืนนี้นะครับ ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับสำหรับสายด่วนเนาะใครอยู่ในกลุ่มแล้วได้แน่นอนนะจ๊ะ ผู้ <coughs> ใดสนใจสบู่พี่น้องพิมพ์คำว่าสนใจสบู่มาเด้อนะครับ สบู่ตัวนี้นะครับเป็นสบู่ถูกายนะ สูตรระเบิดขี้ไข้พี่น้องนะครับอ่าสำหรับสบู่ตัวนี้นะครับ เป็นสูตรถูหน้านะครับ ถูหน้าพี่น้องนะครับ ถูหน้าถูกายได้หมดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสูตรที่บ่แห้งนะครับผมนะ เป็นสูตรที่ไม่แรงนะครับ ยากที่จะแพ้นะครับ ผู้ใดสนใจพี่น้องนะครับ ก้อนละสามเก้านะครับสามก้อนหนึ่งร้อยใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสบู่มาเด้อ เด้อพี่น้องนะครับผมนะ หกสองแปดฉันได้ว่า มีคนถามหาเลขหกสองแปดด้วยนะครับ ก็อยากให้มันเข้าแหละทุกคนเนาะเลขมันที่เข้าหามจังใดก็เข้าคือเก่า ด้านล่างนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้นะ จิ้มแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมรับเลขซองนะ คันผู้ใดพร้อมแล้วพี่น้องนะครับ จิ้มลิงก์ด้านล่างเด้อจ้ะ ยังรออยู่นะจ๊ะ ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ อ่ะเช็คหน่อยทุกคนตรงไหมตรงไหมครับเลขซองประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะครับ อ่ามันอาจจะ มันอาจจะไม่ค่อย มันไม่ไอ ตัวหนังสือมันอาจจะอยู่คนละทางนะพี่น้องนะครับตัวหนังสือมันอาจจะอยู่คนละทางนะครับ ขอคนที่พร้อมจากขอคนที่พร้อมนะครับ วันนี้ปังๆค่ะอาจารย์โอ้ปังแน่นอนครับ <laughs> ก่อนที่ทุกคนจะพิมพ์คำว่าพร้อมนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างนะ อ่าช่วยกันจิ้มลิงก์ด้านล่างหน่อยนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเด้อนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มก็จิ้มลิงก์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่าจิ้มแล้วก็แจ้งแอดมินได้เลยครับผม นะซองนะครับซองประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะจ๊ะทุกคน คุณดอกฟ้านะครับพร้อมรับค่ะพร้อมมาทุกคนพิมพ์พร้อมมานะครับทุกคนพิมพ์พร้อมมาจ้ะทุกคนพิมพ์พร้อมมานะครับ นะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะเปิดซองแล้วนะครับจะค่อยๆเปิดไปทีละชุดละชุดนะครับผมนะ งวดนี้นะครับรัฐบาลงวดนี้นะครับ ฟันหกนะจ๊ะ รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับ ซี เอฟ ชุดนอนค่ะ <laughs> บอแมนชุดนอนครับผม นะผมท่านได้อาบน้ำอยู่ <laughs> นะยังไม่ได้อาบน้ำเลยใส่ชุดชุดนอนยังไงนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับงวดนี้ฟันหกเด้อนะครับใครได้เลขหกมาก็ขอให้ทุกคนเก็บไว้นะครับผมนะถ้าใครไม่ชอบแนวทางนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะผมเป็นผู้ให้แนวทางพี่น้องนะครับอ่า อ่ามักบ่มักก็เลือกเอานะครับผมนะมักบ่มักก็เลือกเอาเด้อพี่น้องนะครับนะผมเป็นเพียงผู้ให้แนวทางนะจ๊ะเลขซองประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับอ่างวดนี้ฟันหกนะจ๊ะงวดนี้ฟันหกครับผมอ่ะไปต่อนะครับไปต่อนะครับสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่สำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับสี่เห็นได้เลยนะครับ ผมบอก ผมบอกอ่าเป็นตัวแรกเลยนะครับสำหรับเลขสี่เจ็ดนะครับสำหรับเลขสี่เจ็ดผมบอกเป็นตัวแรกเลยนะครับถ้าทุกคนชอบนะครับถ้าทุกคนชอบก็ หาซื้อได้พี่น้องนะครับหาซื้อได้เนาะ อ่าต่อมานะครับเป็นเลขสองแปดนะครับสองแปดแปดสองนะครับอาจจะเป็นเลขดังนะครับ <laughs> ดังบ่ดังผมก็ไม่รู้แหละเนาะสองแปดแปดสองครับผมอ่าเลขเราเลขสุดท้ายนะครับศูนย์หกหกศูนย์นะครับศูนย์หกหกศูนย์นะครับหาอยู่ไสก็มีเลขนี้พี่น้องนะครับ เนาะ ต่อไปครับผมต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวนะต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวจ้ะทุกคนเลขหมัดเดียวนะครับ อ่าหมัดเดียวก็แตกได้พี่น้องนะครับหมัดเดียวก็แตกได้นะครับ หมัดเดียวก็แตกได้จ้ะ เน้นบนหรือล่างจ๊ะนะครับเน้นบนหรือล่างนะครับอ่ะมีคนถามเน้นบนหรือล่างแนวทางของผมนะครับแนะนำนะแนะนำให้เล่นเทิงหมดเลยพี่น้องนะครับแนะนำให้เล่นบนหมดนะจ๊ะแนวทางทุกแนวทางนะครับแนะนำให้เล่นบนหมดนะจ๊ะอ่ะนะครับหมัดเดียวสองหกหกสองนะครับหมัดเดียวสองหกหกสองสำหรับเลขสามตัวในซองนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับแปดเจ็ดศูนย์นะตัดเล่นได้ก็ตัดนะครับเนาะคันบ่มักบ่เป็นหยังผ่านได้พี่น้องนะครับแต่ถ้าชอบนะครับแต่ถ้าชอบก็แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับใครที่อยากตามเลขสายด่วนนะครับสำหรับคืนนี้ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนเดี๋ยวเราจะมีเลขสายด่วนนะครับนะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วรอรับได้เลยครับผมนะคืนนี้เลขสายด่วนมาด่วนอีหลีพี่น้องนะครับพิมพ์มาเด้อผู้ใดบ่ทันให้พิมพ์มาพี่น้องสำหรับใครที่ทันแล้วก็ราตรีสวัสดิ์จ้ะฝันดีพี่น้องนะครับได้เลขตัวใดอย่าลืมบอกกันนี่แหละ <laughs> นะ